เสร็จแล้ว พบกันอีกที่เคยครับเช้านี้นะฮะมาทานกับข้าวกับลุงนัน อันนี้ก็มีผ้าหน้าเสือน้ำพริก น้ำปลาผักต้ม ปลา เกลือทอดพร้อมกับผักแอมวันนี้ให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชม อาหารเมนูง่ายๆกินง่ายๆสไตล์ลุงนัน อีกเช่นเคยขอขอบคุณครับก่อนชมคลิปนี้ก็ ขอคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องประสานเผือกงามด้วยนะครับขอบคุณครับมาทานกับลุงนันเลยนะครับ มา สวัสดี เอฟ ซี มาทานข้าวกับลุงนันได้เลยครับ เช้านี้มีเมนูกินกันง่ายๆเนี่ย มีอะไรแล้วปลาเกลือ ทอดผ้าหน้าเสือ น้ำพริกน้ำปลา ผักต้ม ผักแอม ก็อร่อยสุดยอด สุดยอดมันจะแซ่บหลายๆ ทานด้วยกันนะครับ ด้วยน้ำพริก นะ หยิบมาเนี่ย ผมจับต่อแล้ว นะก็ อร่อยไม่มีที่ติหวานเจี๊ยบ อร่อยไหมล่ะ อืม ไม่เพราะ คุณไม่เพราะหรือใครอ่ะ อืมแม่บ้านพูดไม่เพราะ อืม สุดท้ายไม่ต้องน้องใกล้ๆเลยเงาเงา อะไรก็พูดน้ำพริกผักต้มได้แล้วครับ มะเขือลูกใหญ่แล้ว กิน เขือต้มกินกับน้ำพริก กินข้าวแซ่บอร่อย อร่อยแท้ๆ กินข้าวเนาะกินเป็นลูกๆไปเลยเนี่ย ยังไม่ได้ลองผ้าหน้าเสือเนี่ย มันเป็นยังไง แซ่บน้ำพริก อร่อยปลาเกลือ กรอบปัก ฟังนะ เงาลูกชาย
ผักกระเพาะผักขาว
ปากขาว
มันไม่มีเป็นอะไรดี
อืมอืมสัก
เบาหวานเขาบอกให้กินผักกาดสีขาว
เนี่ย
สีเขียวก็ไม่ให้หรอก
มือเลยเนาะ เดี๋ยวกินไอ้ปลาหน้าเสือสักหน่อยที่เนี่ย กินหมูเหนียว แซ่บ แซ่บได้หลายบะเกลือ ยอดกินอะไรก็อร่อย ใครว่าไม่อร่อยไม่เชื่อ
อร่อย
อร่อยไปหมดปากหวานไปหมดปากหวานเจี๊ยบ อืม อืม
หวาน
อืม
รู้ตัวเลย ก็คนจะเปิดก็
อืม
ชอบเอาหนังหมูยำ
อืม
ไอ้ ใส่แหนมใส่ลาบ เครื่องในเขาไม่เอาเหมือนคนไทยครับ
อืม ชอบอร่อย กรอบ อืมมะเขือวัวแบบปะ
อาหารถูกปาก
ไป ถูกปากปลาเกลือทอดเงี้ยเนาะ น้ำพริก กินข้าว แต่หม้อแห่ขาย กินน้ำมากไม่ไหวอ้วนเดินไม่ไหว น้ำหนักขึ้นไปสิบสิบโลเลยอีหมูทำคลิปกิน ของกินข้าวกินอะไรเนี่ยกินข้าวน้อยๆไม่เชื่อ
หมอ
อืมข้าวเหรอครับเนี่ยอร่อย
หมอต้องว่าแกเด็ดขาด
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวอืม อร่อย ข้าวปลา ตัวทอด
นั่นคือ
เอาเรื่องมือเอาปลาไป
ไปไม่ถึง
นั่งไกลยังเลยอ่ะ
นั่งไม่เหมาะ นั่งสังเกตการณ์แล้วเก็บ
นั่งไกล
ไม่ใช่กลัวกล้อง ไม่เหมาะ
มันบอกนั่ง
คนยืนก็ยืน
มันเรียบร้อยไง
อืม
เหมือนอ้วนอ่ะว่าแหละ
อ้วน ไม่เหมาะ
นั่งทำ
อ้วน
ทำไม เหมือนคนธรรมดาไง นั่งก็ไม่ถนัด
น่ะอีเหมียวมอง
อืม มาก็ ลูกสาวลูกชายจะหมด ลูกสาวจะอิ่ม
เป็นคนไม่มีนะ
มันมีละมีละแมวมั้ง มันเป็นลูก อะไร
แตง
แหลม
ผัก หมอว่ากินผักเยอะ ไม่ถ่ายง่าย มันมันระบายง่าย
หนักเสือ
อร่อยนะครับ ชอบหลายอย่างก็งง งงหลายอย่างงง
คือปลา ตามเพียงหูเลย
กล้องแน่ไอดีเด้อ
นะ
เวลานั้นแน่กินเสร็จแล้วแน่ไอดี มองไม่เห็น
บางขาดไม่ได้น้ำพริก ราคาด้วยขาโคกวะ ขาดน้ำพริกกินข้าวไม่ได้
กินจับทิม เคยกิน
บอกข้าวที่มือนะ
มีไม่เหลือแค่นี้
เนี่ยเลย หน้าเขียงเหลือแค่นี้
ฮะ
ฮะ
ไม่มีแค่นี้อันเดียว
อ๋อผมเปิดก็เก็บไว้เอาละครับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะยังไงยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ